สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะวันนี้เราจะมาสรุป สรุปหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะคะทั้งหมดมีทั้งหมด หกสูตรนะคะรวมทั้งสูตรใหม่ สี่สูตรและสูตรเดิมที่เคยเข้ามาแล้วในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามอีกสองสูตรก็รวมเป็นทั้งหมดหกสูตรนะคะซึ่งสูตรของเราดูสูตรเดิมก่อนนะคะสูตรเดิมสูตรแรกก็คือ สูตรนี้นะคะก็เดินมาทั้งหมดเจ็ดงวดนะคะสำหรับสูตรนี้ เข้ามาเจ็ดงวด ก็ เข้ามาเรื่อยๆงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามก็เข้ามาที่แปดนะคะมันออกแปดแปดนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามเลขเด่นของเราก็คือสองสี่หกนะคะสองสี่หกสำหรับ งวดนี้นะคะเลขเด่นงวดนี้ต่อไปสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองของสูตรเดิมที่เข้ามาแล้วของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสาม ทั้งหมดมีอยู่สิบสองงวดนะคะ มันเข้ามาสิบสองงวดในสิบสามงวดก็คือ หกงวดแรกมันก็เข้ามาตรงๆแต่วันที่สามสิบธันวาคมหกสามก็เรื่อยๆมาจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามมันหลุดไปนะคะ หลังจากนั้นหลุดไปหนึ่งงวดมันก็เข้ามาต่ออีกหกงวดรวดนะคะวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามมันก็เข้ามาที่แปดนะคะเลขที่ออกคือแปดแปดนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามเราจะได้เลขเด่นก็คือห้าหกแปดศูนย์นี่คือเลขเด่นของ หลักหน่วยล่างสูตรเดิมนะคะหลักหน่วยล่างสูตรเดิม สองสูตรก็คือสองสี่หกกับห้าหกแปดศูนย์ซึ่งตัวที่ชนกันก็คือหกนะคะตัวที่ชนกันก็คือหกในสองสูตรนี้นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ต่อไป สูตรใหม่นะคะดูสูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรแรกของเรา จะได้ สูตรนี้นะคะ ได้เลขเด่นสอง ห้า หก แปดนะคะสูตรนี้สิบเอ็ดงวดคำนวณสิบสองงวดเข้าสิบเอ็ดงวดนะคะก็คือสี่งวดแรกที่เข้ามา ก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสามเรื่อยมาจนกระทั่งถึง วันที่ สิบหกมีนาคมหกสามมันหลุดไปนะคะมันหลุดไปหนึ่งงวดต่อมามันก็เข้ามาเรื่อยนะคะเข้ามาต่อเรื่อยเรื่อยมาจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามนะคะก็ให้สี่เจ็ดแปดศูนย์มันก็เข้ามาที่เลขแปดเลขแปดหลักหน่วยนะคะเจ็ดงวดรวดนะคะหลังจากที่มันหลุดไปงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามเราก็ได้เลขเด่นมาคือสอง ห้า หก แปดนะคะนี่คือสูตรใหม่สูตรแรกนะคะต่อไปสูตรใหม่สูตรที่ สอง สาม สี่นะคะ สูตรที่สอง สาม สี่ เราจะไว้ในคลิปเดียวกันนะคะห้างวดรวดทั้ง ทั้งสามสูตรนะคะก็เลยมาจับไว้ในคลิปเดียวกันสูตรแรกนะคะสูตรแรกก็ สูตรทั้งสามสูตรเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนหกสามนะคะเข้ามาเรื่อยๆสูตรแรกมีเลขเด่นอยู่สามตัวก็คือเจ็ด แปด ศูนย์นะคะสูตรที่สองก็มีอันนี้มีเลขเด่นอยู่สี่ตัวนะคะมีเลขเด่นอยู่สี่ตัวสูตรนี้เข้ามาที่ ให้เลขเด่นไว้ที่สาม ห้า แปด เก้านะคะสูตรที่สองของคลิปนี้นะคะส่วนสูตรที่สามนะคะก็คือมีเลขเด่นอยู่สามตัวนะคะให้สี่ ห้า แปดซึ่งทั้งสามสูตรนี้ตัวที่ชนกันก็คือเลขแปดนะคะรองลงมาก็คือห้าชนกันสองสูตรหลังจากนั้นไม่ชนพอเรามาจับรวมกันนะคะมาจับรวมกัน ทั้งหกสูตรนะคะทั้งหกสูตรอ่ะดูสูตรใหม่ก่อนสูตร สูตรเดิมว่าไปแล้วนะคะชนกันที่เลขหกนะคะสองสูตรส่วนสูตรใหม่ สี่สูตรตัวที่ชนกันคือหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือ เลขแปดชนกันครบนะคะทั้งสี่สูตรเลยนะคะรองลงมาก็คือห้านะคะหนึ่ง สอง สาม ห้ามาสามสูตรนะคะ ห้ามาสามสูตรแล้วก็หลังจากนั้นตัวที่ชนกันอีกมีไหมคะ สูตรใหม่นี้ตัวที่ชนกันมีแต่แปดกับห้านะคะสองไม่ชนเจ็ดไม่ชนสามไม่ชนสี่ไม่ชนเก้าไม่ชนในสูตรใหม่สี่สูตรนะคะเมื่อเรามารวมหกสูตร เมื่อเรานำมารวมกันหกสูตรตัวไหนที่เด่นที่สุดก็คือ มีแปดนะคะ เป็นแปดมาทั้งหมด ห้าสูตรจากหกสูตรนะคะแปด ห้าสูตร แปดเด่นที่สุดนะคะ อ่าหลังจากนั้น ตัวที่รองลงมาอีกคือ ห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นห้า เป็น ห้าได้สี่สูตรนะคะต่อไปตัวที่เด่น เป็นรองลงมาอีกก็คือเลขหกมาอยู่ที่สามสูตรนะคะ หกมาสามสูตร เลขเด่นหลักหน่วยของเราก็คือแปด ห้าและหกนะคะตัวที่เด่นที่สุดก็คือ แปดนะคะรองลงมาคือห้ากับหกนะคะก็เพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นสรุปหลักสิบ ล่างนะคะสรุปหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามเราก็ลองเอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาจับคู่กันว่ามันจะได้ตรงใจกับที่เราคิดไว้ไหมนะคะแต่ถ้า ตรงหรือไม่ตรงถูกหรือไม่ถูกผิดถูกก็ต้องขออภัยนะคะเพราะสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะก็ทุกอย่างพูดไปตามสูตรเท่านั้นไม่ได้ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนมันจะออกตัวไหนมันจะไม่ออกนะคะนี่พูดไปตามสูตรไปตาม แนวทางนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่ ไม่ไม่ทราบจริงๆว่าตัวไหนมันจะออกนะคะเอาเลขตัวเลขที่เคยเกิดขึ้นแล้วที่เคยออกรางวัลมาแล้วในอดีตนะคะงวดก่อนๆมาคำนวณเข้าสูตรเพื่อที่จะหาเลขเด่นในงวดถัดไปเท่านั้นนะคะสูตรหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามรวมทั้งหมดหกสูตรสูตรเดิมที่เข้ามาแล้วในงวดวันที่สิบหกมีอยู่สองสูตรนะคะแล้วสูตรใหม่อีกสี่สูตรเป็นหกสูตรรวมกันแล้วตัวที่ชนกันที่สุดก็คือแปดชนกันห้าสูตรนะคะห้าชนกันสี่สูตรหกชนกันที่สามสูตรตัวที่ไม่ชน ก็จะ มีศูนย์ชนกันสองสูตร ศูนย์ชนกันสองสูตรนะคะแล้วก็ ตัวที่ไม่ชนก็ไม่ได้หมายความว่ามัน จะไม่มานะคะทุกตัวมีโอกาสมาได้หมด ก็ อ่าสองก็ยังชนกันอีกสองสูตรนะคะเพราะสองมันอยู่ในสูตรเดิมด้วยนะคะ สามไม่ชนเก้าไม่มีตัวชนนะคะสี่ก็ไม่มีตัวชนนะคะอาจจะมาก็ได้ตัวที่ไม่ไม่มีตัวชนหรือตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็อาจจะมาก็ได้นะคะก็เจ็ดนะคะทุกเกือบทุกสิบตัวเกือบจะครบสิบตัวแล้วนะคะเราก็อันนี้ถือว่า คลิปนี้สำหรับเป็นการนำตัวเลขในแต่ละสูตรมาเทียบชนกันมาจับกันว่าตัวไหนที่มันชนกันมากที่สุดนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวชนก็ไม่เป็นไรนะคะบาง บางครั้งตัวชนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกเสมอไปนะคะตัวที่ไม่ชนตัวที่อยู่นอกสายตาอาจจะมาก็ได้นะคะไม่มีใครทราบให้ดูเซนส์หรือว่าความรู้สึกแรกที่เรา รู้สึกนะคะว่าเราชอบตัวไหนนะคะก็ไม่ต้องดูว่าตัวไหนมันชนมากที่สุดตัวไหนมัน ชนน้อยที่สุดนะคะแว็บแรกที่เราเห็นแว็บแรกที่เราชอบตัวนั้นคือคือตัวที่อาจจะถูกก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนใน การเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะแปด ห้า หก แปดเด่นที่สุดนะคะห้า หกลองลงมาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีอีกสูตรหนึ่งที่ ไม่ได้ลงให้ก็คือ เก้าศูนย์สามนะคะเลขเด่นก็คือเก้าศูนย์สามมันก็เข้ามาห้างวดถ้าเรามา ชนกับพวกนี้ศูนย์ก็จะ ได้มาอีกสาม สามสูตรนะคะแล้วก็เก้าก็มาอีกหนึ่งสูตรก็เป็น สองสูตรนะคะ แต่ว่า ลองดูค่ะ ถ้ายิ่งหลายสูตรยิ่งเยอะไปมันก็จะยิ่งมั่วไปใหญ่มันก็จะหลงประเด็นหลงทางไปนะคะเพื่อนชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะสำหรับสูตรแต่ละสูตรตัวเลขแต่ละตัว ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลือกตัวที่ถูกและตัวที่ใช่และ รวยๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามสวัสดีค่ะ